ได้หมดเลย
แล้วก่อนมันแขนมันยกได้แค่นี้
แล้วตอนนี้ล่ะคะ
ยกได้แค่นี้
ไม่รู้สึกเจ็บแล้วนะคะ โอ้ไม่เจ็บไม่ตึงแล้วนะคะ เดินสะดวกขึ้น
ค่ะแต่ก่อนมันตึงเนาะ
ค่ะ
ทีนี้มันเดินสบายขึ้นมาก
ทำให้ผมมีขากลับมาดีขึ้นกว่าเดิมครับผม
ส่วนมากสิปวดเข่าก็ดีขึ้นนอนตื่นขึ้นก็ดี วันนี้ขากูหายเจ็บแล้วสวย
ผมเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นมันปวดมากจนกระทั่งร้าวไปถึงสันหลังพอดีขึ้นอยู่ว่าอาการปวดมันลดลงจริงๆแล้วบิดซ้ายบิดขวาเออ
หลังทานเนี่ยกี่ซองถึงเริ่มจะรู้สึกเปลี่ยนแปลงขึ้นคะ
ซองเดียวก็เห็นผลแล้ว
เหรอคะซองเดียวนะคะซองแรกนี่เปลี่ยนแปลงยังไงในความรู้สึกของพระคุณเจ้าค่ะ
ใช่ มันก็เลยเดินแบบสบายๆแบบไม่เหนื่อยอะ
ค่ะ
แล้วก่อนเดินอย่างเงี้ย ขามันจะงออย่างงี้
ค่ะ
เราเดินอย่างเงี้ยเราก็เดินยืดหลังอย่างเงี้ย
ยืดหลังได้มากขึ้น
ใช่
ค่ะ ตั้งแต่ซองแรกเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะ แล้วทานต่อเนื่องประมาณกี่กล่องคะ
สองกล่อง
สองกล่อง หลังจากสองกล่องดีขึ้นขนาดไหนคะ
ก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะเพราะแขนขาเนี่ยมันยกขึ้นแล้วก่อนมันแขนมันยกได้แค่นี้
ค่ะ ค่ะ
นะ
แล้วตอนนี้ล่ะคะ
ยกได้แค่นี้
โอ้ <laughs> ดีใจมากๆเลย เดี๋ยวตอนนี้คือมันไม่ตึงแล้วใช่ไหมคะ
มันไม่ตึงแล้ว
อ๋อ กลับมาใช้ชีวิตได้เป็นปกติมากขึ้น
ก็ว่าบินไปบิณฑบาตได้
โอ้ไปบิณฑบาตได้ด้วย
มาบิณฑบาตมาเป็นเดือนแล้ว
ค่ะ โอ้ ดีใจจังเลย อยากให้พระคุณเจ้าลองเดินเดินโชว์หน่อยได้ไหมคะว่าตอนนี้เดินตรงขนาดไหนแล้วคะ
เนี่ย ก็เดินอย่างเงี้ยขามันก็โอเค
โอ้โหเดินตัวปลิวเลย
เนี่ยเดินได้
ค่ะ หลังทานดีบูนเนี่ยนานแค่ไหนถึงเห็นผลคะ
เนี่ยมันวันสองวันนะจากเมื่อก่อนมันปวดมากเลยนะ
ค่ะ
ปวดมากปวดแบบตลอดเวลาปวดมากก้าวเดินอะไรอย่างเงี้ยแต่พอทานไปวันแรกเนี่ยมันเบา
ค่ะ
จากปวดมากมันปวดน้อย
ค่ะ
พอย้อนไปดูอีกทีเราไม่รู้ว่ามันหายไปตอนไหนมันค่อยๆค่อยๆดีขึ้นใช่
ค่ะ ค่อยๆดีขึ้นค่ะจากวันนั้นถึงวันนี้นานแค่ไหนแล้วคะคุณแม่ที่คุณแม่ยังไม่ได้กลับไปกินอีกเลยเนี่ยค่ะ
น่า น่าจะห้าปีนะ
ว้าว ห้าปีเลย
โอ้จริงจริง
นะคะ
ห้าปีเลย
อยากให้คุณแม่ฝากอะไรถึงผู้ชมคลิปนี้หน่อยค่ะสำหรับคนที่มีปัญหาเดียวกันแล้วต้องการความมั่นใจในผลิตภัณฑ์ค่ะ
อยากให้มั่นใจสำหรับตัวเราเนาะเราได้เราได้ทานจริงเราได้สัมผัสจริงกับมันคุ้มค่ากับการที่เราทรมานเนาะกับกับเงินที่เราจ่ายไปแต่เรา
ค่ะ ค่ะ เราได้ห้าปีกลับมาใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วนี่หลังจากทานดีบูนแล้วเนี่ยมีอาการที่ดีขึ้นแต่เมื่อไหร่คะคุณแม่
ซองสองซองแรกก็เห็นผลแล้วค่ะ
เหรอคะโอ้โหสุดยอดเลยนะคะ
หายปวดเป็นปลิดทิ้งเลย
อ๋อดีขึ้นขนาดนั้นเลยจากหนึ่งปีระยะเวลายาวนานที่ผ่านมาคือสองสามซองเนี่ยเริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นแล้ว
ใช่ค่ะ จ้ะ รู้สึก ดีมากเลยอะ
ค่ะทีนี้การลงน้ำหนักเนี่ยหลังจากสองสามซองแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ลงน้ำหนักก็ไม่เจ็บเลยเลย
ค่ะ
ไม่เจ็บเข่าแล้ว
ค่ะตอนนี้ทานต่อเนื่องมากี่กล่องแล้วคะ
ห้ากล่องนี้ค่ะ
ห้ากล่องแล้วนะคะห้ากล่องก็ประมาณยี่สิบห้าวันนะคะ
จ้ะ
ใช่ไหมคะคุณแม่ทานแบบชนิดผงแบบนี้นะคะแบบนี้นะคะ
จ้ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทานวันละหนึ่งซองเท่านั้นง่ายๆนะคะเป็นสูตรเข้มข้นทานน้อยเห็นผลไวนะคะอยากให้คุณแม่เดินโชว์หน่อยค่ะว่ายี่สิบห้าวันนะคะหลังจากที่ทานดีบูนกับหนึ่งปีที่รอคอยมายาวนานเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ ลงน้ำหนักเจ็บไหมคะคุณแม่
ไม่เจ็บเลยค่ะ
ไม่รู้สึกเจ็บแล้วนะคะตึงไหมแม่
ค่ะ ไม่ตึงค่ะ
โอ้ไม่เจ็บไม่ตึงแล้วนะคะ เจ็บปวดมาหนึ่งปีนะคะ กินดีบูนยี่สิบห้าวันไม่เจ็บไม่ตึงไม่ปวดแล้วค่ะ หลังจากทานดีบูนแล้วเนี่ย กี่ซองถึงเริ่มเห็นผลพี่
ก็ หมดไปสามซองเล็กเขารู้แล้วค่ะ
ค่ะสามซองก็คือสามวันเท่านั้นเองนะคะก็คือทั้งตึงทั้งปวดเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วทีเนี้ยตัวชาก็คือชามือแล้วก็ชาปลายเท้าด้วยนะคะ ทานไปสามซองอาการดีขึ้นยังไง
ก็รู้สึก แบบสบายแบบ เดินสะดวกค่ะ
เดินสะดวกขึ้น
ค่ะแต่ก่อนมันตึงเนาะ
ค่ะ
ทีนี้มันเดินสบายขึ้นมากค่ะ
ค่ะ หลังทานเนี่ยประทับใจแค่ไหนกับดีบูน
ประทับใจมากเพราะว่ามันมันมันทานง่ายแล้วก็พี่สามารถที่จะไปใช้ชีวิตประจำวันได้เดินได้สะดวกขึ้น
ส่งผลกับการทำงานยังไงบ้าง
ก็เราก็ทำงานได้เต็มที่แล้วไม่ต้องแบบว่าทำงานวันเว้นวันอย่างเงี้ยครับทำงาน
ค่ะก็ได้มีรายได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเนาะ
ผมเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นลุกไม่ได้ แล้วก็พวกมันปวดที่สะโพกมากๆและบั้นเอว
ค่ะ
กระดูกเนี่ยมันมาชนกัน
ค่ะ
แล้วก็หมอนกระดูกทับเส้นเนี่ยมันทะลัก เหมือนกับ ถูกบีบเป็นจนกระทั่งไปดันเส้นประสาทเส้นเลือดอ๋อผมดีใจสุดๆว่าอาการปวดเนี่ยมันลดลงจริงๆผมอาการดีขึ้นอาการปวดลดลงแล้วก็บิดซ้ายไปขวาเออ
ดีขึ้นยังไงคะหลังทาน
ผมเคยรักษามาคิดดูว่า ยี่สิบกว่าปีไม่มียาที่ดีกว่านี้แล้วผม
แล้วการเป็นนักมวยเนี่ย มันก็ต้องฝึกซ้อมหนักพอหลังจากเลิกมวย ผมก็มาเข้าวงการบันเทิงผมยืนร้องเพลงเนี่ยยืนจนแบบรู้สึกปวดเมื่อยก็พอดีเพื่อนเขาแนะนำให้เรารู้จักกับดีบูเน่ตัวนี้พอเราได้กินแล้วเรารู้สึกว่าเออเฮ้ยดีขึ้นทันตาเห็นตั้งแต่ผมรู้จักดีโบเน่มาเนี่ยไม่มีอาการเจ็บป่วยให้เห็นเลยนะครับดีบูเน่ดีจริงๆ
ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม องค์การอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ ได้กำหนดให้เป็นทศวรรษโรคกระดูกและข้อ ผู้ป่วยด้วยโรคดังกล่าว อายุเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบถึงหกสิบ ปี มีสถิติผู้ป่วยด้วยโรคข้อเสื่อมถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดีบูนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบและสารสกัดอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลาม โดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลาม ถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอันทรงคุณค่า และมีมูลค่าทางการตลาดสูง ผลงานวิจัยของนายแพทย์จอห์น เอฟเพรเดน จากประเทศสหรัฐอเมริกา พบว่าสารสกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้น สามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้ยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุ์พิเศษที่สามารถรับประทานได้ ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะในการเคลือบผิวกระดูกอ่อน รวมทั้งกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์ โดยมีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างหลัก ปริมาณของคอลลาเจนที่สะสมในเนื้อเยื่อมักจะลดลงจากปัจจัยของอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยสิ่งแวดล้อม ดังนั้นในชีวิตประจำวันเราควรให้ความใส่ใจและเติมสารอาหารในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ในผลิตภัณฑ์ดีบูนประกอบด้วย Pine Bark Extracts ซึ่งเป็นสารอาหารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีและวิตามินอ ีในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกาย รวมทั้งปัจจัยภายนอกอันเป็นสาเหตุของความเสื่อมต่ออวัยวะต่างๆในร่างกาย นอกจากนี้ยังมีวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย เทอร์เมริกช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบ ด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูนทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อมีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้น